มารวยหวัดดีหวัดดี มารวยนั่งลงสวยๆนั่งลงมารวยหวัดดีหวัดดีเออมารวยเก็บมาเก็บบอลมา เก็บมาลูกเก็บมาเก็บมาเก็บมา เก็บมาเออเออน่ารักมากมารวยเก่งมารวยเก่ง มารวยนั่งลงมารวยนั่งลงก่อนนั่งลงหวัดดีนั่งลงหวัดดี เออมารวยเก็บมา มารวยเก็บมาลูกเก็บมาเก็บมา เก่งมากมารวยเก่งมาก เก่งเก่ง อ่ะมารวยนั่งลงมารวยนั่งลง มารวยนั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงหวัดดีมารวยหวัดดี อ่ะมารวยเก็บมา เก็บมาลูกเก็บมาเก็บมาเก็บมาเออ มารวยนั่งลง นั่งลงลูกนั่งลงมารวยนั่งลงอ่ะมารวยนั่งลงนั่งลงนั่งนั่งเอออย่าเพิ่งโดดนั่งลงลูกนั่งลงมารวยหวัดดีก่อนหวัดดีเออมารวยเก็บมา เก็บมาลูกเก็บมา เก่งมาก เก่งมากลูกมารวย เอามารวยมารวยนั่งลงก่อนนั่งลงมารวย มารวยนี้เอาเปล่า วัดนั่งลงมารวยนั่งลงนั่งลงมารวยหวัดดีเก่งมากมารวยเก็บมา เก็บมาลูกเก็บมาเก็บมาใส่มือป่าหยิบมือเลย เก็บมาใหม่ลูกเก็บมาใหม่ เก็บมาใหม่เออ เก็บมา อ่ะ